รวบโจวัยรุ่นนะคะ ลักตัดสายเคเบิลของบริษัท ที ที แอนด์ ที จำกัดค่ะ พันตำรวจโทตินปวีเชื้อพันธ์นะคะ รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทุ่งหลวง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรีนะคะ ได้นำกำลังเข้าปิดล้อมที่บริเวณป่าเชิงเขา หลังลงโม่หินหมู่ที่หนึ่ง ตำบลอ่างหิน อำเภอปากท่อ หลังได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจตำบลอ่างหินว่า ขอกำลังปิดล้อม เพื่อจับกุมผู้ต้องหาในคดีลักลอบตัดสายเคเบิลของบริษัท ที ที แอนด์ ที จำกัด ซึ่งทิ้งรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียน คอควายงองูลอลิงขีดแปดแปดสี่ราชบุรี และของกลางเป็นสายเคเบิลที่ถูกตัดเป็นท่อนๆประมาณหนึ่งเมตร อีกกว่าสิบท่อนมัดรวมกัน พร้อมกับเลื่อยเหล็ก และมีดสำหรับปอกสายไฟตกอยู่ที่รถจักรยานยนต์ เจ้าหน้าที่จึงได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน ซึ่งจากการปิดล้อมเพื่อจับกุมผู้ต้องหาในครั้งนี้นะคะ สืบเนื่องมาจากเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับสัญญาณเตือนจากกล่องรับสัญญาณที่ติดตั้งไว้ที่สภ.ทุ่งหลวงว่ามีสายเคเบิลของบริษัท ที ที แอนด์ ที ขาดที่บริเวณหลังวัดทุ่งหลวง จึงได้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบ ซึ่งก็พบชายวัยรุ่นสองคนนะคะกำลังนำสายเคเบิลที่ตัดแล้วขึ้นรถจักรยานยนต์ ซึ่งเมื่อชายวัยรุ่นทั้งสองคนเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็รีบขี่รถจักรยานยนต์คันดังกล่าวหลบหนีและไปทิ้งรถพร้อมกับของในบริเวณป่า เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการปิดล้อมและขอกำลังเพิ่มเติมดังกล่าว ซึ่งจากการปิดล้อมใช้เวลานานกว่า สี่ ชั่วโมง จึงสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้หนึ่งราย ทราบชื่อต่อมาคือนายวิเชียรหรือไก่ เอี่ยมสุดนะคะ อายุ สามสิบสาม ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบหกทับหนึ่ง หมู่ที่ ห้า ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อ ซึ่งนายวิเชียรก็ได้ให้การรับสารภาพว่าได้ร่วมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งค่ะ แต่ยังหลบหนีอยู่ซึ่งชื่อว่าเต๋า เข้าไปทำการลักตัดสายเคเบิลเพื่อจะนำไปเผาแล้วนำเอาทองแดงที่อยู่ในสายเคเบิลไปขาย เพื่อที่จะนำเงินมาซื้อยาบ้ามาเสพนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวนายวิเชียรไว้เพื่อดำเนินคดี และจะได้ออกหมายจับเพื่อเรียกนายเต๋าผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งค่ะ ที่ยังคงหลบหนีอยู่มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
มันไปโยนที่ไหน
ทิ้งอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าไงพี่ตอนถนนเนี่ย
ใครเป็นคนเลื่อย
ฮะ
ใครเป็นคนเลื่อย
ไอ้เต้า
เลื่อยมันเลื่อยตรงไหน
เอาจริงพี่ผมไม่ได้โกหก
ใครมันเลื่อยตรงไหน
ฮะ
มันเลื่อยตรงไหน
เรื่อยตรงชายถนนนะพี่
ชายถนน
ข้างหน้าเนี่ย
ข้างหน้าไหน
ทางปากทางที่เลยวัดมาหน่อยครับเลยลง
อ่าแล้วช่วง
นั่นแหะพอตัดท่อนนั้นเสร็จปั๊บแล้วก็เดินไปตัดอีกช่วงหนึ่ง
เดินไปตัดอีกช่วงหนึ่งอ่ะเสร็จแล้วเอาสายไปยังไง
ครับ
ตรงนี้อาจจะเป็นมีดนะ มีดมีดฟันมันบ้างบ้างบ้างแล้วก็หักหักหักมันงององอแล้วก็หิ้วกันเนี่ยเมื่อกี้ที่ยกเนี่ยประมาณยี่สิบโล
ใส่กางเกงก็ผิดมันขึ้นรถมาคิดดูอะเสื้อก็ไม่ใส่
มันเลื่อยไว
ความเร็วขนาดนั้นอะ
ตกเลยนะนั่นนะหุบ โอ้โหเห็นเห็นแต่รออยู่